สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ EP นี้นะครับผม EP นี้ก็จะพา FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองระยองครับผม นี่เลยครับผมศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็ตั้งอยู่ที่แถวแถววัดรุ่มนะครับแถวแถววัดรุ่มเลยนะครับผม ตรงนี้นะฮะจุด search มาที่วัดรุ่มชัยชุมพลนะครับ ก็จะเห็นเสาหลักเมือง แวะมากราบไหว้ได้นะครับ รุ่มมหาชัยชุมพลก็จะเป็น ศาลเจ้าพ่อตากสินมหาราช แต่ในนี้เราจะมาไหว้นะครับ ศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมือง ก็พาลูกหลานพาแม่บ้าน มากราบไหว้นะครับนี่เลยนะครับ ด้านใน ก็อธิษฐานขอพรไปด้วยกันครับผมศาลหลักเมืองนะฮะของจังหวัดระยองนะครับผม ไปกราบไหว้ด้วยกันครับ ก็จุดธูปจุดเทียนนะครับธูป9ดอกครับผม ธูป9ดอก ไหว้ขอพรไปด้วยกันครับผม ก็ได้มีโอกาสได้มาสักการะไหว้นะครับกราบไหว้ของศาลหลักเมืองนะครับ เสาหลักเมืองเป็นเสาหลักเมืองเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจะ จุดธูปไหว้นะครับ ไหว้ครับขอพรด้วยกันครับผม ก็จะเป็นบทสวดขอพรนะครับขององค์ศาล หลักเมืองของเรานะครับ เพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยนะครับ ไปครับที่ไปตัก มีของแม่ป่ะ
ใช่
ครับผมร่ำรวยไปด้วยกันนะครับผม ก็ขึ้นมาผูกผ้านะครับผมนะครับ เป็นเสาหลักเมืองของจังหวัดระยองครับผมคุณผู้ชมครับเพื่อให้ชีวิตรุ่งโรจน์นะครับ ชีวิตรุ่งเรืองนะครับ นี่เลยครับ เสาหลักเมืองสาธุสาธุสาธุขอให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันนะครับผม สำหรับ EP นี้คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไป กับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ ศาลเสาหลักเมือง เสาหลักเมืองของจังหวัดระยองครับผมตั้งอยู่ใจกลางเมืองระยองเลยนะครับอยู่ช่วงวัดลุ่มนะครับ search มาที่วัดลุ่มได้เลยก็จะเจอนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ